อินดี้
อินดี้อินดี้
อินดี้ อินดี้
โอเค อ่ะ มาเด็กๆก่อนอื่น
อลินเตรียมตัว
เราจะเอาเชือกนะ มาหยิบเชือกคนละเส้นเลยค่ะ
ทุกคนตัวแล้วค่ะ
โอเค ทำแบบพี่ใบบัวนี่ไม่ถูกนะคะเอาออกค่ะ โอเค เด็กๆเห็นนี่ไหมคะ รู มันจะมีรูใหญ่ ๆ อยู่สองอันเห็นไหมลูก เห็นไหม
โอเคเดี๋ยวเข้าใจแล้วค่ะ
เห็นไหม เห็นรูใหญ่ไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่า ทีนี้เราเอาข้างหนึ่งใส่ออกมาทางนี้ อย่างนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่ออกมา รูใหญ่มันจะมีสองรูพอดี แล้วดึงให้เท่ากันสองข้าง
แล้วทำไมไม่เท่ากันล่ะคะ
นี่อ่ะทำให้เหมือนพี่อ่ะ
นี่ ได้ไหมคะช่วยด้วย
เออ
ใส่ก็ไม่ได้
อย่าดูถ้วยค่ะ อย่าดูที่ถ้วยนะคะ ได้ไหมอ่ะรูใหญ่ถูกต้องค่ะ
ได้ไหม เก่งมาก มันจะไม่เท่ากัน ยอด นี้ใช่ไหมคะ
โอเคถูกต้องค่ะ อันดาอ่ะดึงให้เท่ากันลูกสองข้างดึงให้เท่ากัน ดึงให้เท่ากันสองข้างเลย โอเค